เจ
ค่ะพี่หญิง
เจ ได้ไปปั่นจักรยานในอุทยานหลวงราชพฤกษ์มาหรือยัง
ยังไม่ได้ไปเลยอ่ะพี่
พี่ไปมาแล้วนะสวนนานาชาติสวยมาก
จริงเหรอพี่หญิงน้องอยากไปอ่ะน้องอ่ะได้ยินเขาว่าที่นี่อ่ะมีจำลองวัดเชียงทองจากหลวงพระบางประเทศลาวด้วยนะซึ่งเป็นหนึ่งในมรดกโลกด้วย
ใช่ พี่ปั่นจักรยานผ่านอ่ะสวยมาก เราไปกันไหมอ่ะ
ไปกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพี่หญิงและน้องเจ ในรายการสองล้อพาเพลิน วันนี้นะคะเราจะพาไปเที่ยวสวนประเทศลาวกันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะปั่นจักรยานไปแล้วใส่อุปกรณ์ safety กันค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ
ไป
ไป นี่นะคะผึ้งค่ะเพิ่งรู้ว่ารัก
<laughs> ถึงปอ
เนี่ยน้องเจถึงแล้วสวยไหม
โหสวยจริงๆด้วยพี่หญิง
มาเราไปดูข้างในกัน เจ แค่ด้านหน้าก็อลังการแล้วนะ
ก็คือวัดจำลองวัดเชียงทองจากหลวงพระบางใช่ไหมคะพี่หญิงที่เป็นหนึ่งในมรดกโลกอะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ น้องรู้ไหมว่าด้านในอ่ะมีพระพุทธรูปแกะสลักด้วยไม้ด้วยนะ ที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์อ่ะเขาเปิดให้นักท่องเที่ยวอย่างเราเนี่ยเข้าไปสักการะกราบไหว้ได้ขอพรได้ด้วย เราไปข้างในกัน
ไปกันค่ะ อ๋อ
โอ้ น้องเจเห็นไหมแกะสลักพวกนี้ไหม ไม่ว่าจะเป็นตู้พานเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ แกะสลักมาจากต้นโลงเลง ซึ่งเป็นไม้มีราคาและมีค่าของประเทศลาวเลยนะ
อ๋อ น้องรู้ละ ทำไมสวนประเทศลาวถึงมีต้นจำปาลาวหรือลั่นทมปลูกไว้เยอะเลย เพราะว่าเป็นดอกไม้ประจำชาติลาวนี่เอง
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาเที่ยวที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์อย่าลืมเข้ามาเที่ยวที่สวนประเทศลาวด้วยนะคะ แล้ววันนี้น้องเจกับพี่หญิงก็ขอตัวลาไปก่อน แต่ก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อืม